สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านทาวน์โฮมสองชั้นกันนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมบ้านทาวน์โฮม หลังนี้นะคะ ก็เป็นหลังที่อยู่ติดกับสำนักงานขายนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านว่างอยู่สองหลังค่ะ เป็นบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ ทาวน์โฮมสองชั้นก็จะมีหน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยนะคะ ประตูรั้วที่จอดรถก็จะเป็นประตูรั้วสแตนเลสค่ะ โครงการก็จะทำไว้ให้ถึงคานเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อความสะดวกของลูกค้าแล้วก็ความปลอดภัยของลูกค้าเลยนะคะ กำแพงที่จอดรถค่ะ ก็เราก่อเต็มทั้งสองข้างนะคะ ตรงนี้เพิ่มความเป็นส่วนตัวค่ะ ทาวน์โฮมสองชั้นก็จะมีสามห้องนอนสามห้องน้ำเลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้บ้านของเรานะคะจะมี พื้นที่ใช้สอยที่เยอะมากนะคะสำหรับบ้านทาวน์โฮมสองชั้นก็ ปลั๊กไฟก็จะมีเกือบทุกจุดของบ้านเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าสะดวกในการตกแต่งบ้านออกแบบบ้านนะคะ แล้วก็สะดวกในการใช้งานค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานครบแล้วก็คุ้มค่านะคะสำหรับทาวน์โฮมสองชั้นของเรา ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จองบ้านเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ฟรีส่วนลดสูงสุด สี่แสน บาทเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องครัวนะคะ ใต้บันไดก็สามารถ ใช้เป็นที่เก็บของได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะมากค่ะ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ พื้นที่ห้องน้ำก็จะมีพื้นที่ที่กว้างนะคะ เวลาลูกค้าเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ สะดวกแล้วก็ไม่แออัดค่ะ หลังนี้ค่ะพิเศษนะคะ จะมีเนื้อที่หลังบ้านที่เยอะเลยนะคะ เราก็มีการต่อท่อน้ำประปานะคะ ต่อปลั๊กไฟไว้ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของรอบๆโครงการนะคะ ลมพัดผ่านดีเลยนะคะสำหรับโซนฝั่งนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์เราก็ใช้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะคะ เราจะใช้เป็นสแตนเลสทั้งหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประตูราวระเบียงหรือว่าราวบันไดนะคะ คุ้มค่ามากนะคะทาวน์โฮมสองชั้นกับราคาแค่สองล้านต้นๆนะคะก็อยากให้ลูกค้านะคะเข้ามาชมโครงการแล้วก็บ้านตัวอย่างได้นะคะสำนักงานขายของเราก็เปิดทำการทุกวันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหลังค่ะ ก็จะมี ระเบียงนะคะ ออกไปรับบรรยากาศรอบๆโครงการค่ะ โครงการของเรานะคะ ก็อยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะคะ เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ใกล้หาดใหญ่นะคะ ใกล้สนามบิน ใกล้มอค่ะ พื้นที่ ชั้นที่สองค่ะ ก็คุ้มค่าแล้วก็ห้องแต่ละห้องนะคะ ก็มีความกว้างนะคะ สามารถใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวีนะคะ แต่ละห้องเราก็จะมีหน้าต่างให้นะคะ ตรงนี้ก็เพื่อให้ลูกค้าค่ะ สะสะดวกสบายในการพักผ่อนนะคะ บ้านของเราก็จะมีฝ้าสูงค่ะ สูงกว่า สาม เมตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่หนึ่งหรือว่าชั้นที่สอง นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่ห้องน้ำแต่ละห้องนะคะ ก็ มีพื้นที่ที่กว้างค่ะ มีแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ สุขภัณฑ์ของเราเราก็ใช้เป็นสุขภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ เป็นของ American Standard นะคะ ค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ก็แนะนำที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ ตรงนี้การเดินทางก็สะดวกนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ